คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องมาจากที่เรารีวิวการทำ ICSI ที่โรงพยาบาลศิริราช คลิปนี้จะพูดถึงการเตรียมผนังมดลูกไปจนถึงการใส่ตัวอ่อน การดูแลตนเองหลังใส่ตัวอ่อนจนประสบความสำเร็จในการทำ ICSI ติดตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ ตอนนี้น้องมาอยู่ในท้องได้ สิบเจ็ด สัปดาห์จะ ห้า เดือนแล้วค่ะ แข็งแรงสมบูรณ์และเป็นแนวทางสำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลการทำ ICSI อยู่ค่ะ หลังจากที่เราเก็บไข่ได้ สิบสาม ใบ ได้ตัวอ่อนมา สิบเอ็ด ตัว ขั้นตอนสุดท้ายคือการเตรียมผนังมดลูกเพื่อย้ายตัวอ่อนเข้ากลับสู่โพรงมดลูกค่ะ
พรุ่งนี้ไปรับน้องกันแล้วค่ะ วันที่สิบห้า เป็นยาทั้งหมดที่เรากิน สิบเจ็ด วันค่ะ ถึงวันนี้ สิบเจ็ด วันค่ะ แต่ว่าสามตัวนี้ สาม สามตัวนี้เพิ่งมากิน เจ็ด วันนะคะ แต่ว่า ตัวนี้เรากินมา สิบเจ็ด วันแล้วค่ะ แต่ว่าน่าจะให้กินต่อค่ะคุณหมอ เป็น วันนี้วันที่ สิบสี่ เราจะต้องกินยาตัวนี้ตอนเย็น เป็นยาทำให้มดลูกนิ่งไม่บีบตัวค่ะ น่าจะได้กินต่อหลังใส่ตัวอ่อน อันนี้เป็นยาเหน็บ เช้าเย็น ตัวนี้ก็เป็นยาฮอร์โมน ฮอร์โมนแล้วก็โฟลิกนะคะ โฟลิกเราซื้อมากินเอง เราซื้อมากิน ห้า เดือนแล้วค่ะ กินทุกวันวันละเม็ดนะคะ ไปพรุ่งนี้เราไปรับน้องกันค่ะ ก่อนใส่ตัวอ่อนหมอก็จะให้ งดใช้น้ำหอม ห้ามฉีดน้ำหอมนะคะ แล้วก็ไม่ต้องงดน้ำงดอาหาร ก็ทานอาหารได้ปกติค่ะ ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ตั้งแต่กระบวนการการเริ่มทำ ICSI เราไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลศิริราชประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ครั้งนะคะ ตั้งแต่เริ่มตรวจร่างกายจนถึงตรวจค่า เอช ซี จี หลังใส่ตัวอ่อนค่ะ เราเริ่มตรวจร่างกายตั้งแต่วันที่ สิบสาม อ่า สิบสาม ธันวา สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะคะ หลังจากนั้นก็ฟังผลเลือด ฟังผลเลือดก็เริ่มฉีดยากระตุ้นไข่ แล้วก็หมอก็จะนัดอัลตราซาวด์ดูไข่หลังฉีดยากระตุ้นไข่ ห้า วัน อ่า มันไม่โฟกัส เอ้ย แล้วก็ หลังฉีดยากระตุ้นไข่ครบ เอ่อ สิบ วัน หมอก็จะนัดเก็บไข่ค่ะของเรา หลังจากนั้นเราก็โทรไปสอบถามนะคะว่าได้ตัวอ่อนกี่ตัว อันนี้ไม่ต้องไปพบหมอค่ะ เราโทรไปสอบถามหลังเก็บไข่ ห้า วันค่ะ แล้วก็วันที่สี่มีนาเริ่มเตรียมผนังมดลูกนะคะ หมอก็ให้ยาฮอร์โมนมา ยี่สิบเอ็ด วันกินเพื่อปรับฮอร์โมนก่อนนะคะ เป็นประจำเดือนหลังเก็บไข่ หมอจะยังไม่ให้ใส่ตัวอ่อน เพราะว่า เหมือนจะให้เตรียมผนังไปก่อนนะคะ ของเรารอบเตรียมประจำเดือนสองรอบค่ะ ถึงจะได้ใส่ตัวอ่อน หลังจากที่เก็บไข่แล้วประจำเดือนมา สิบ วันประจำเดือนมาเลยค่ะ หมอก็ให้ยาฮอร์โมนมาให้กิน ยี่สิบเอ็ด วัน ประจำเดือนก็มาวันที่ ยี่สิบแปด มีนานะคะ พอทีนี้เราก็โทรไป ว่าจะเข้าไปดูผนังมดลูกเพื่อใส่ตัวอ่อนนะคะ แต่ว่า พยาบาลบอกว่าช่วงที่ใส่ตัวอ่อนมันตรงกับช่วงติดกับสงกรานต์ช่วงหยุดสงกรานต์พอดี หมอก็เลยเลื่อนเป็นประจำเดือนรอบถัดไปก็สรุปว่าเราต้องเป็นประจำเดือนสามรอบเราถึงจะได้เตรียมผนังมดลูกค่ะ ตรงกับ หยุดสงกรานต์พอดี วันที่ ยี่สิบเก้า เราก็เป็นประจำเดือนรอบที่สามนะคะ หลังจากเก็บไข่นะคะ เราก็โทรเข้าไปโรงพยาบาล ก็เข้าไปวันนั้นเลยค่ะ เตรียมผนังมดลูกก็มียากินปรับ ผนังมดลูกมาให้ประมาณ สิบ วันค่ะ หลังจากกินยา สิบ วันหมอก็นัดดูผนังมดลูกค่ะ ดูผนังมดลูกวันที่ แปด พฤษภานะคะ หมอก็ให้ยากินแล้วก็ยาสอดมาอีกค่ะ เจ็ด วัน หลังจากนั้นหมอก็นัดใส่ตัวอ่อนวันที่ สิบห้า นะคะ สิบห้า ใส่ตัวอ่อนเสร็จแล้วหมอก็จะนัดตรวจค่า เอช ซี จี อีกรอบหนึ่งค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวค่าใช้จ่ายทั้งหมดเราจะรวบรวมไว้ท้ายคลิปค่ะ
กลับมาจากใส่น้องแล้วค่ะ เราใส่น้องไปสองตัว เกรด บี บี สองตัวเลย อาจารย์หมอบอกว่า น้องสวยมากค่ะ ตัวอ่อนสวยมาก นี่เป็นยาที่เราต้องกินต่อ เป็นยาเหน็บแล้วก็ยากินต่อค่ะ มีตัวแอสไพรินเพิ่มมา ตัวนี้นะคะ ทำให้ตัวอ่อนฝังตัวได้ดี แล้วก็เป็นยาฉีดกันแท้งอาทิตย์หน้าค่ะ ก็ฉีดอีกหนึ่งเข็มนะคะ ก่อนจะเจาะเลือด เจาะเลือดค่ะ เจาะเลือด ดูค่า เอช ซี จี วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภานะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะติดไหมนะคะ ยาเช้านี้หลังใส่ตัวอ่อนหนึ่งวันค่ะทุกคนมีห้าตัวที่กินแล้วก็เป็นยาเหน็บ เหน็บตอนเช้าตอนเย็นเหน็บสองเม็ดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ตอนเช้ามียาหกตัว ยากินห้าตัว ยาเหน็บหนึ่งตัว นี่นะคะ เพิ่มมาโฟลิกเราซื้อมากินเองค่ะ ตอนเช้าจะประมาณนี้นะคะ วันที่ยี่สิบสอง เรามีฉีดยากันแท้ง อันนี้ต้องไปฉีดที่คลินิกใกล้บ้าน ค่ะ ก่อนที่จะไปฉีดต้องโทรไปที่คลินิกล่วงหน้าหนึ่งวันก่อนค่ะ ว่าเขารับฉีดไหม โรงพยาบาลศิริราชจะมียา ฉีดตัวนี้มาให้นะคะ ฉีดครบหนึ่งสัปดาห์หลังใส่ตัวอ่อนค่ะ นี่นะคะ ทีแรกเราจะ ฉีดเอง เขาก็เลยเอาเข็มมาให้นะคะ แต่เราฉีดเองไม่ได้เพราะว่าต้องฉีดเข้าสะโพกค่ะ ก็มองไม่เห็นก็ต้องไปฉีดที่คลินิกไม่งั้นก็ให้เพื่อนฉีดให้นะคะ คนที่เป็น พยาบาลนะคะ ครบเจ็ดวันเราไปฉีดยากันแท้งมา ลองตรวจค่า เอช ซี จี ดู เอช จี จี ผลออกมาคือสอง สองขีดแบบเริ่มชัดแล้วค่ะทุกคน
การดูแลตัวเองหลังใส่ตัวอ่อนเจ็ดวันนะคะ ของเราคืองดเดินขึ้นลงบันได งดเดินทาง งดนั่งรถค่ะ งดใช้ครีมอาบน้ำที่เป็นสารเคมีที่มีผลกับเด็กนะคะ นอนนิ่งๆอยู่ประมาณสามวัน ขยับตัวแค่ตอนเข้าห้องน้ำและกินข้าวค่ะ หลังจากวันที่สี่ก็เริ่มขยับตัวมากขึ้นนะคะ แต่เรามีอาการหน่วงจี๊ดท้องมากๆเลยค่ะ สามวันแรก และนอนเยอะมากๆ นอนทั้งวันเลยค่ะ มีอาเจียนเป็นหนึ่งครั้งค่ะ วันที่ห้าเราก็เริ่มตรวจปัสสาวะเอง เริ่มเห็นสองขีดจางๆค่ะ เป็นเงาๆนะคะ แต่ยังไม่ชัด พอครบเจ็ดวันสองขีดเริ่มชัดขึ้นค่ะ หลังจากครบเจ็ดวันคุณหมอก็จะให้ไปฉีดยากันแท้งนะคะ ครบสิบสี่วันนัดเจาะเลือดตรวจฟังผล เอช ซี จี ค่ะ ของเราขึ้นมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ถือว่าเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็รุ้นว่าจะติดแฝดไหมนะคะ พอหลังจากฟังผลเลือดค่า เอช ซี จี ว่าตั้งครรภ์แล้ว หลังจากนั้นสองอาทิตย์ถัดมาคุณหมอก็จะนัดอัลตราซาวด์ดูค่ะ ก็เจอตัวน้องนะคะ แล้วก็หัวใจเต้นความรู้สึกตอนนั้นคือดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่เจอแค่คนเดียวนะคะ แค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ ทุกสองอาทิตย์คุณหมอก็จะนัดไปอัลตราซาวด์และต้องกินยาและฉีดยาต่ออีก อายุครรภ์จนถึง สิบสอง สัปดาห์เลยค่ะ ถึงจะปล่อยไปฝากครรภ์นะคะ สรุปก็คือหลังจากที่ตรวจว่ามีการตั้งครรภ์แล้วก็ยังต้องไปพบคุณหมอทุกๆสองอาทิตย์เหมือนเดิมค่ะจนถึงอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์คุณหมอถึงให้ไปฝากครรภ์นะคะ และมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาอีกค่ะ ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท รวมกับค่าตรวจนิฟด้วยนะคะ สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการทำ ICSI อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาทค่ะ แล้วแต่เคสนะคะ ของเราถือว่าเป็นเคสที่ไม่ยากค่ะตอนนี้อายุครรภ์ สิบเจ็ด สัปดาห์จะเข้า ห้า เดือนแล้วค่ะ คุณหมอก็ปล่อยมาฝากครรภ์แล้วค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจมาทำ ICSI ที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกๆท่านที่กำลังอยู่ในกระบวนการการทำ ICSI อย่าเพิ่งท้อและกดดันตัวเองมากเกินไปค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำ ICSI ได้เป็นคุณแม่สมใจทุกคนค่ะ กว่าจะเป็นแม่มีลูกได้สักคนมันยากมากๆเลยค่ะสำหรับเรา เราเคยท้องและแท้งมาแล้วสองครั้งค่ะ ผ่านความเจ็บปวดผิดหวังมามากมาย เลยตัดสินใจมาทำ ICSI ค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ